นี่คือกะจะเอากันให้ตายเลยหรือเปล่านะครับ ล่าสุดเนี่ยยุโรปทำการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่อีกแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการจำกัดราคาของน้ำมันรัสเซียให้ขายได้ถูกๆ เพื่อจะหวังตัดตอนนะครับลดกำไรรัสเซียเพื่อได้ไม่มีเงินมาทำสงครามกับยูเครน เกิดอะไรขึ้นตกลงเนี่ยใครได้ประโยชน์กันแน่เดี๋ยวคิดที่เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของราคาน้ำมันโลกนะฮะที่ประเด็นด้านสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียจนทำให้ชาติในยุโรปเนี่ยนะครับรวมถึงพี่ใหญ่อเมริกากลุ่ม จี เจ็ด ออกมาประณามรวมถึงการคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซียอีกด้วยครับคือต้องบอกว่าการคว่ำบาตรเนี่ยนะครับก็มีมาอย่างต่อเนื่องมากมายนะเช่นเรื่องของสินค้าของรัสเซียน้ำมันแก๊สธรรมชาติทำให้ราคาน้ำมันของโลกใบนี้นะครับเติบโตขึ้นสูงอย่างมากเพราะเกิดปัญหาสงครามและความขาดแคลนนั่นเองหลายคนก็รู้นะครับว่าการคว่ำบาตรครั้งนี้เนี่ยก็เรียกว่าเจ็บทั้งคู่นะทั้งคนที่ขายรัสเซียเองเนี่ยก็ต้องขายน้ำมันได้น้อยลงไปทางยุโรปได้น้อยลงทางที่กลุ่มนี้เนี่ยคือลูกค้าหลักนะครับและเขาก็ไปขายในทางของเอเชียแทนและในฝั่งของผู้ซื้อคือกลุ่มยุโรปเองเนี่ยก็เจ็บอ่วมกับปัญหาเรื่องของค่าครองชีพน้ำมันแก๊สธรรมชาติที่ราคาสูงจากที่อื่นจนทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อที่รุนแรงสุดรอบสี่สิบปีจนได้ครับหากดูภาพรวมเนี่ยครับก็ยังคงไม่แน่ชัดว่าตกลงเนี่ยใครได้ประโยชน์กันแน่นะครับรัสเซียที่ต้องระเหตุเอาน้ำมันของเขาไปขายที่อื่นเนี่ยหรือว่าทางกลุ่มยุโรปที่ทำการคว่ำบาตรรัสเซียจะเจ็บกว่าแต่ยังไงก็ตามนะครับนี่คือเกมเกี่ยวกับการเมืองนะฮะมันก็คงจะยอมกันไม่ได้นะใครเนี่ยทนไม่ไหวกว่าก็แพ้ไปนะครับแล้วซึ่งล่าสุดทาง อี ยู เนี่ยก็ทำการตกลงในการคว่ำบาตรในการจำกัดราคาน้ำมันของรัสเซียครั้งใหม่นะครับโดยว่าถ้าคุณจะซื้อน้ำมันรัสเซียเนี่ยจะกดราคาเหลือเพียงแค่หกสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลเท่านั้นปัจจุบันเนี่ยราคาตลาดอยู่ประมาณแปดสิบเจ็ดดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็แปลว่า discount จากราคาตลาดไปเยอะพอสมควรครับเหตุผลก็คือว่านะครับต้องการไม่ให้รัสเซียเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากการค้าขายน้ำมันที่ราคาสูงนั่นเองการกดราคารัสเซียเอาไว้ทำให้เงินเนี่ยนะครับค่อนข้างเหือดแห้งท่อน้ำเลี้ยงที่จะไปสงครามเนี่ยก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปนั่นเองและนี่เป็นความร่วมมือทั้งยุโรปและก็กลุ่ม จี เจ็ด อีกด้วยนะครับซึ่งมีสหรัฐและก็ออสเตรเลียรวมด้วยหลังจากวันที่ห้านี้นะครับการส่งน้ำมันดิบเนี่ยโดยผ่านเรือของรัสเซียจะซื้อได้แค่ราคาหกสิบดอลลาร์เท่านั้นนะครับหากมองเรื่องของตัวเลขของรัสเซียที่ส่งออกน้ำมันทางเรือนี่นะครับค่อนข้างสูงนะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดครับการประชุมเนี่ยจริงๆมีเรื่องน่าสนใจนิดนึงเนี่ยฮะคือตอนแรกๆเนี่ยเขาว่ากันว่าจะเอาที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เหรียญนะครับแต่ว่าทางโปแลนด์และก็ลิทัวเนียบอกว่าเฮ้ยแพงไปนะฮะต้องกดไปอีกเอาให้รัสเซียมันแย่ไปเลยเหลือแค่หกสิบเหรียญก็พอซึ่งในฝั่งของยูเครนเนี่ยก็ออกมาบอกด้วยนะครับว่าคุณต้องโหดกว่านี้กดให้เหลือสักสามสิบเหรียญไปเลยเพื่อให้แบบว่าเศรษฐกิจรัสเซียเนี่ยนะครับช็อตครับจะได้ทำลายเศรษฐกิจรัสเซียได้อย่างรวดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะได้ไม่มีแรงมาต่อกรกับยูเครนก็เรียกว่าน้อนร้อนหนาวหนาวกันพอสมควรเลยสำหรับทางรัสเซียนะครับที่ทางกลุ่ม จี เจ็ด แล้วก็ทางยุโรปนะฮะทำการจะคว่ำบาตรอย่างรุนแรงครั้งนี้ แต่ถ้าเราเนี่ยมองแบบไม่ไปแอดค่อยๆถอยออกมาดูนะครับต้นตอของมาตรการอันนี้เนี่ยมาจากอะไร คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียเนี่ยต้องระเห็จนะฮะเอาน้ำมันของเขาเนี่ยไปขายที่เอเชียนะครับโดยทำการเสนอราคาที่ถูกกว่าตลาดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยผู้ซื้อรายใหญ่ก็ได้แก่อินเดียได้แก่จีน และก็พันธมิตรของรัสเซียอย่างเช่นอินโดนีเซียเมียนมาลาวอะไรพวกนี้ครับดังนั้นเนี่ยหากมองจากมุมนี้แปลว่ารัสเซียเนี่ยก็จำเป็นต้องยอมขายราคาถูกไงเพราะว่าลูกค้าเก่ายุโรปที่เงินถุงเงินถังเนี่ยไม่ซื้อแล้วนะครับเราจึงเห็น flow นะครับของน้ำมันรัสเซียเนี่ยไปทางเอเชียมากพอสมควรเลยแล้วก็เติบโตมากขึ้นด้วยแต่ในฝั่งของยุโรปเนี่ยทางรัสเซียส่งน้ำมันไปยุโรปน้อยลงนะครับดังนั้นหากมองคร่าวๆเนี่ยรัสเซียอาจจะไม่ได้รับกระทบเลยนะเรื่องของยอดขายยังคงสร้างยอดขายได้ดีเหมือนเดิมถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะถูกกว่าตลาดไม่น้อยนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเทียบกับต้นทุนแล้วเนี่ยนะครับที่ราคาต้นทุนการผลิตไม่สูงนะค่อนข้างต่ำเลยเนี่ยนะฮะทำให้ยังคงสร้างกำไรได้อย่างมหาศาลท่ามกลางการเกิดสงครามนะครับจากการรายงานเนี่ยบอกว่าทำกำไรไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด billion ยูโรชนะหรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านยูโรนะครับซึ่งไม่น้อยฮะและมาตรการคว่ำบาตรใหม่ของทางยุโรปนะครับแล้วก็ทางกลุ่ม จี เจ็ด เนี่ยนั่นคือการทำให้กลุ่มประเทศที่คว่ำบาตรรัสเซียสามารถที่จะซื้อน้ำมันจากรัสเซียได้แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคือห้ามซื้อน้ำมันรัสเซียกันเลยนะครับทำให้บางประเทศเนี่ยก็ประสบปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของค่าครองชีพน้ำมันตัวเองที่แพงแต่เขาใช้คำว่าจำกัดราคาน้ำมันนะครับหรือกดราคาน้ำมันให้รัสเซียเนี่ยขายถูกๆแต่ถ้าความพูดอีกคำพูดนึงก็คือเปิดโอกาสให้ประเทศคว่ำบาตรรัสเซียรวมถึงในยุโรปเนี่ยนะครับซื้อน้ำมันรัสเซียได้แต่ว่าขอซื้อในราคาที่ถูกนะฮะบอกว่ากดดันราคาที่หกสิบดอลลาร์ครับแล้วก็พร้อมบอกด้วยนะครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยให้รัสเซียเนี่ยตังน้อยลงนะครับกำไรหดหายและสุดท้ายไม่มีตังมารบในที่สุดครับแต่คำถามคือการจะบีบให้รัสเซียเนี่ยขายน้ำมันราคาถูกจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับเอาตรงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีนะตัวเลขหรือข้อเท็จจริงที่ชัดเจนว่าคุณกดราคาคุณยอมซื้อน้ำมันรัสเซียราคาถูกเนี่ยเขาจะขายให้คุณนะครับหรือแม้กระทั่งมีตัวเลขหนึ่งที่น่าตกใจนะครับนั่นก็คือราคาที่ยุโรปซื้อเนี่ยบอกว่าราคา discount กดราคาถูกๆแล้วเนี่ยนะครับแต่รู้ไหมครับว่าราคาที่รัสเซียไปขายให้เอเชียเนี่ยยังถูกกว่าหกสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลอยู่ดีครับคือเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยยุโรปบอกว่าให้ฉันซื้อคุณราคาหกสิบนะจะกดราคาให้คุณเนี่ยแย่ไปเลยนะแต่ว่าเออก็ก็ดีสิครับเพราะว่าผมขายต่ำกว่าหกสิบอยู่แล้วเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นที่ให้กับฝั่งของเอเชียนั่นเองนะครับแต่ซึ่งหลายคนก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันเกิดการเขาเรียกว่าหมุนนะครับทางเอเชียเนี่ยอย่างเช่นจีนเช่นอินเดียเนี่ยนะครับหรืออย่างซาอุเองก็ตามเนี่ยเขาทำการซื้อน้ำมันรัสเซียราคาถูกมาที่ discount กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการแปะป้ายเอาไปขายต่อนั่นเองซึ่งลูกค้ากลุ่มนึงก็คือยุโรปนั่นแหละครับหมายความว่าตอนนี้ต่อให้ยุโรปเนี่ยไม่อยากจะชอบรัสเซียไม่ซื้อรัสเซียเนี่ยนะครับแต่เขาอาจจะซื้อน้ำมันรัสเซียทางอ้อมโดยอาจจะแปะแบรนด์ของซาอุดิอาระเบียมาก็ได้ครับงั้นเอาเป็นแบบนี้ไหมคุณก็ซื้อจากรัสเซียได้เลยแต่ว่าขอราคาแค่หกสิบดอลลาร์แล้วก็บอกว่าจะตัดท่อน้ำเลี้ยงรัสเซียแบบนี้ทุกอย่างนี้ก็ดูลงตัวทุกคนก็ win-win ไปด้วยกันครับภาพลักษณ์เองก็ยังพอได้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับทางกลุ่ม จี เจ็ด เนี่ยจำเป็นต้องโน้มน้าวอินเดียแล้วก็ทางจีนให้ ยอมรับราคาที่หกสิบดอลลาร์ด้วยนะครับมันก็ต้องฮั้วฮั้วกันนะครับเพื่อให้ราคาน้ำมันรัสเซียเนี่ยค่อนข้างตกต่ำเมื่อเทียบกับราคาที่อื่นแล้วกันจากในฝั่งของอเมริกาเองนะครับคุณเจนเยเลนเนี่ยออกมาบอกด้วยว่าการกดราคาน้ำมันของรัสเซียแบบนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ประเทศอื่นๆได้ประโยชน์มากขึ้นกล่าวคือประเทศที่มีรายได้น้อยแล้วก็ปานกลางนี่นะครับจะได้ประโยชน์จากการราคาน้ำมันที่ถูกลงแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ็บหนักจากการขึ้นราคาของน้ำมันอันมาจากสงครามที่คุณปูตินเนี่ยก่อเอาไว้ครับต่อไปเนี่ยมาดูในฝั่งของนักวิเคราะห์กันบ้างดีกว่านะครับการที่กลุ่ม จี เจ็ด เนี่ยกำลังจะ จำกัดราคาของรัสเซียน้ำมันเนี่ยนะครับพวกเขาได้คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับโดยให้เหตุผลว่ากว่าที่จะไปฮั้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยประเทศต่างๆนาที่ซื้อน้ำมันรายใหญ่จากรัสเซียเนี่ยมากดเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับรวมถึงนะต้องมีจีนและอินเดียเนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยนะครับแถมรัสเซียก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ขายครับซึ่งในมุมมองของนักวิเคราะห์แล้วเนี่ยที่เขามองว่าไม่ work นะครับมากกว่านั้นเขายังคิดว่าราคาน้ำมันอาจจะแพงขึ้นมากกว่านี้ด้วยก็ได้ถ้ารัสเซียเนี่ยไม่เห็นด้วยครับซึ่งหากมองภาพใหญ่นี่ครับทางอินเดียกับจีนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทางรัสเซียนะอย่างเช่นอยู่ในกลุ่ม บริกส์ เหมือนกันนะครับอยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้องค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้เนี่ยครับซึ่งก็เป็นพันธมิตรกันอย่างเหนียวแน่นซื้อขายน้ำมันกันอยู่แล้วการที่จีนกับอินเดียจะมาหักเนี่ยยอมคว่ำบาตรรัสเซียด้วยแล้วก็กับรัสเซียเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยครับและหากกลับไปดูในฝั่งของรัสเซียนะครับเขาเนี่ยก็ไม่ยอมกับราคาที่หกสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลอยู่แล้วแถมยังกล่าวหาทางยุโรปด้วยนะครับว่ากำลังทำลายตลาดเสรีครับแม่ทำลายตลาดเสรีโหชอบคำนี้มากเลยฮะและในฝั่งของการขนส่งทางเรือเนี่ยนะครับรัสเซียเนี่ยก็ได้จัดทำสิ่งที่เรียกว่าเรือเงานะการขนส่งเงาหรืออาจจะเป็นเรือขนส่งน้ำมันที่ไม่ได้แปะโลโก้รัสเซียนั่นแหละครับซึ่งตัวเลขนี้ก็มีมากกว่าหนึ่งร้อยลำเลยนะครับก็เป็นการหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกนั่นเองดังนั้นถ้าคุณจะซื้อน้ำมันรัสเซียหกสิบก็ไปหาซื้อเองนะฮะแต่ถ้าคุณซื้อน้ำมันรัสเซียที่เป็นจากเรือเงาเนี่ยก็ซื้อได้ครับราคาแพงกว่านี้หน่อยครับซึ่งโบรกเกอร์ขนส่งนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยประเมินว่ารัสเซียเนี่ยนะครับทางมอสโกได้เพิ่มเรือมากกว่าร้อยลำแล้วนะในฝั่งของผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมันนะครับได้ออกมาบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นนะการซื้อขายที่ไม่ระบุชื่อนะครับหมายความว่าการซื้อขายน้ำมันของรัสเซียเนี่ยมีผู้ซื้อที่ไม่ระบุชื่อด้วยนะและยังบอกด้วยนะครับว่ารัสเซียเนี่ยทำการสะสมรวบรวมนะครับเรือบรรทุกน้ำมันกว่าหนึ่งร้อยสามลำเลยเพื่อเพิ่มกองเรือในปีนี้ด้วยและก็ทำการจัดสรรเรือนี้ให้กับทางอิหร่านและก็เวเนซุเอลาด้วยครับและอาจจะเห็นกองเรือเงาของรัสเซียเลยครับเพื่อต่อต้านมาตรการการคว่ำบาตรการจำกัดราคาจากทางยุโรปนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วค่ะดูเรื่องของราคาน้ำมันโดยรวมเนี่ยนะครับเทรนด์เนี่ยก็ยังคงมองว่าอาจจะค่อยๆสารพันเตี้ยลงนะครับหรือว่าผ่านจุดพีคไปแล้วเพราะสงครามเนี่ยก็ยากลากกันมาอย่างยาวนานนะครับกลุ่ม โอเปก โอเปก Plus เนี่ยก็ทำการลดกำลังการผลิตแต่ราคาน้ำมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยไปไหนนะครับและดูเหมือนจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆด้วยทางด้านในฝั่งของนักวิเคราะห์จากทาง Citi Group นะครับได้ออกมาบอกด้วยว่าราคาน้ำมันเนี่ยนะอาจจะ ร่วงนะครับไปถึง หกสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในช่วงจบปีนี้นะครับท่ามกลางการเกิดของ recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองครับก็ให้เหตุผลว่าเรื่องของ demand นั่นแหละนะครับพอเศรษฐกิจถดถอยปุ๊บเนี่ยการบริโภคน้ำมันเองก็จะค่อนข้างน้อยลงราคาเนี่ยอาจจะร่วงลงมาได้ครับซึ่งก็ต้องจับตาดูตอนต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วใครได้ประโยชน์ใครได้เสียอย่างไรราคาน้ำมันจะไปอยู่ที่ตรงไหนติดตามกันคลิปต่อๆไปครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะแล้วก็ขอเวลาหนึ่งวินาทีติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็น research premium นะครับเป็นบทวิเคราะห์จาก research ดังๆที่ผมกับเพื่อนได้ไปอ่านให้ฟังเนี่ยนะครับก็มาเล่าให้ฟังในห้องเรียนวงในด้วยนะทั้งทุกเดือนก็จะมีการอัปเดต portfolio ครับกับผมแล้วก็พี่ทีนะครับที่บอกว่าเราเนี่ยลงทุนกับอะไรทิศทางของเศรษฐกิจวิกฤตโลกไปทางไหนแล้วพวกเราเนี่ยเล็งหุ้นตัวไหนแล้วเข้าซื้อหรือยังเนี่ยก็ติดตามมาที่ห้องเรียนวงในได้เลยนะครับเป็นแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะและถ้าไม่พอใจสามารถ unsub ได้ทุกเมื่อนะครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสุดคลิปคลิปนี้กันว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปที่พูดถึงการคว่ำบาตรรอบใหม่นะครับจากทางยุโรปแล้วก็กลุ่ม จี เจ็ด รวมถึงอเมริกาและก็ออสเตรเลียด้วยในการจำกัดราคาน้ำมันทางรัสเซียให้อยู่เพียงแค่หกสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับตอนแรกเขากะจะเป็น หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ แต่ว่าเฮ้ยไม่เอานะมันถือว่ายังสูงไปมันพอกับราคาในตลาดเลยอะไรเงี้ยต้องกดให้แบบแยกไปเลยที่หกสิบดอลลาร์ครับมาตรการนี้ก็มีมาเพื่อทำให้รัสเซียเนี่ยนะครับตัดท่อน้ำรัสเซียให้มีเงินน้อยลงไปกำไรน้อยลงจนสุดท้ายเนี่ยทำให้ไม่มีตังไป funding สงครามนั่นเองในฝั่งของยูเครนก็บอกว่าต้องกดเลยสักสามสิบดอลลาร์ฮะซึ่งหากดูผิวเผินเนี่ยก็เป็นการคว่ำบาตรรอบใหม่เพิ่มแรงกดดันกับทางรัสเซียถูกไหมครับแต่ถ้าดูเรื่องของเนื้อหาจริงๆแล้วเนี่ยมันการเปิดให้ประเทศที่คว่ำบาตรรัสเซียรวมถึงยุโรปเนี่ยซื้อน้ำมันรัสเซียได้แต่ซื้อได้ราคาแค่หกสิบเท่านั้นหากดูก่อนหน้านี้นะครับรัสเซียในตรงคว่ำบาตรถูกไหมขายให้กับยุโรปก็ไม่ได้ต้องขายให้กับทางเอเชียแทนนะครับซึ่งรัสเซียก็เสนอโปรโมชั่นให้กับเอเชียลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทำให้มีประเทศในเอเชียรวมถึงซาอุดิอาระเบียเนี่ยอาจจะหัวใสนะครับมีการแปะป้ายราคาขายต่อกับประเทศอื่นอย่างเช่นยุโรปด้วยก็เรียกว่าน้ำมันรัสเซียเหมือนเดิมแต่ว่าวนกันไปถึงนะฮะอีกประเด็นหนึ่งครับนั่นคือราคาหกสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยยังคงสูงกว่าที่รัสเซียเนี่ยขายกับทางจีนทางอินเดียหรือทางเอเชียด้วยนะครับเลยตั้งเป็นคำถามว่าการทำแบบนี้เนี่ยเอ่อยุโรปกลับมาซื้อน้ำมันรัสเซียได้ด้วยราคาหกสิบเนี่ยเป็นการดีกับยุโรปหรือว่าดีกับทางรัสเซียกันแน่ซึ่งต้องบอกว่าทางรัสเซียเนี่ยก็ถือว่ากระทบนะครับที่ขายน้ำมันไปทางยุโรปไม่ได้แต่ก็ต้องบอกว่ารายได้ของพวกเขาเนี่ยสูงจริงๆนะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านยูโรเลยนะครับก็คือตั้งแต่เกิดสงครามมาเนี่ยฟันเงินเป็นแสนล้านยูโรเลยฮะและนอกจากมาตรการตรงนี้เนี่ยดูเหมือนรัสเซียจะไม่ได้เอาด้วยแล้วนะครับในฝั่งของนักวิเคราะห์ก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าคุณต้องไปคุยกับทางจีนกับรัสเซียให้กับคว่ำบาตรหรือว่าให้ทำการกดราคาน้ำมันรัสเซียด้วยนะครับซึ่งขนาดคือเขาจะไปกดทำไมพวกเขาได้ราคาที่ถูกกว่าอยู่แล้วแล้วจะต้องทำหน้าที่เป็นปรปักษ์รัสเซียทำไมเมื่อเขาเนี่ยก็อยู่ในฝั่งเดียวกันครับทั้งเรื่องของ บริกส์ ทั้งเรื่องขององค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ด้วยและล่าสุดในฝั่งของรัสเซียเนี่ยก็ทำการตอบโต้นะครับโดยทำการไม่ยอมรับมาตรการนี้และก็เตรียมเรื่องของเรือเงานะครับก็คือเรือเนี่ยเรือน้ำมันที่ไม่ได้ปิดติดโลโก้รัสเซียเป็นหลักร้อยลำเลยนะก็คือขายแบบว่าไม่ต้องรู้ผู้ส่งผู้รับกันแล้วนะครับก็เอาไว้เรียกมาตรการการคว่ำบาตรนั่นเองถ้าคุณจะซื้อน้ำมันรัสเซียหกสิบก็หาเอาแล้วกันนะครับแต่ถ้าคุณจะซื้อน้ำมันผี ไม่ใช่น้ำมันผีน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ติดโลโก้เนี่ยอาจจะได้ราคาที่เหมาะสมก็ได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเทรนด์การลงของน้ำมันเนี่ยก็ยังคงมีให้เห็นอยู่นะ บางนักวิเคราะห์จากทางซิตี้กรุ๊ปก็บอกว่าปีนี้เนี่ยครับปลายปีอาจจะเหลือแค่ หกสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็เป็นไปได้ครับและเพื่อนเก่งว่าไงบ้างล่ะน้ำมันจะราคาขึ้นไหมหรือลงหรือเปล่าราคาได้ประโยชน์ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.